ชวนเล่าชวนคุยในคลิปนี้ คุณภาพของชาวอเมริกันดีจริงหรือมาฟังดูค่ะเพื่อนๆค่ะในมุมมองของป้านิตที่ป้านิตได้สัมผัสมาแปดปีนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะป้านิตขึ้นหัวข้อเอาไว้ว่า คุณภาพชีวิตของชาวอเมริกันดีจริงหรือ ที่ป้านิตขึ้นหัวข้อแบบนี้แล้วก็ชวนเล่าชวนคุยในหัวข้อนี้ ก็เพราะว่าป้านิตได้สัมผัสกับชาวอเมริกัน เยอะแยะมากมายพอสมควรนะคะโดยเฉพาะในหมู่บ้านแห่งนี้แล้วก็เมืองกลางเท่าที่ป้านิตสังเกตเห็นเมืองใหญ่เท่าที่ป้านิตเข้าไปแล้วก็สังเกตดูบ้านพวกเขาเหล่านั้นนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆลองมาฟังดูค่ะว่ามันจะเป็นอย่างไรแล้วก็มันจะเป็นจริงเหมือนกับป้านิตเล่าไหมนะคะที่ป้านิตเล่ามันจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งในความคิดของป้านิตนะคะเพื่อนๆขาคืออ่าก็ไม่รู้ว่าคนอื่นๆเขาจะคิดอย่างป้านิตไหมนะคะเพราะว่าเท่าที่ป้านิตได้คุยกับเพื่อนๆที่เขาแวะเวียนมาเยี่ยมหลายๆคนเขาก็จะบ่นกันค่ะและในอีกส่วนหนึ่งที่ป้านิตได้สัมผัสด้วยตัวเองได้พูดคุยกับผู้สูงวัยหลายๆคนนะคะที่บางคนป้านิตกับคุณลุงก็จะไปเยี่ยมหาบ่อยๆบางคนเขาพิการนะคะนั่นก็คือเขาไม่สามารถที่จะเดินเหินไปได้ยกเว้นเพียงแต่ในบ้านของเขาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเดินได้เพราะว่ามีโน่นนี่นั่นให้เกาะนะคะแต่ถ้าหากว่าเขาจะไปโน่นไปนี่เพียงลำพังโดยลำพังของเขามันก็ลำบากค่ะเพื่อนๆเพราะบางคนเขาก็จะนั่งรถเข็นนะคะนั่งรถวีลแชร์อาศัยอยู่เพียงลำพังค่ะแล้วลูกลูกๆสองคนก็อยู่อีกคนละรัฐนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่า เขาจะมีบ้าน แต่บ้านของเขาก็ไม่ได้รับการซ่อมแซม ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านเราเนาะถ้าเป็นบ้านเราอ่าก็ยังก็ยังมีผู้ที่ให้ความช่วยเหลือไปสร้างบ้านให้อะไรประมาณนี้ เอาสิ่งของไปมอบให้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ที่นี่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
โดยเฉพาะเวลาที่ป้านิดไปช้อปปิ้งตามห้าง หรือไป โรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะคะ นั่นก็คือเวลาที่ป้านิดกับคุณลุงไปเนี่ยก็ไปตามนัดหมอนะคะ คนสูงวัย หลายๆคนเขาก็ไปตามนัดหมอหรืออาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ไม่แน่ใจเช่นเดียวกันนะคะ บางคนเนี่ยอายุ แปดสิบ เก้าสิบ เพื่อนๆคะ ถ้าหากว่าใครยังขับรถไหวอยู่เขาก็พยายามที่จะขับไปเองค่ะ แต่ถ้าหากว่า เขาไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เลย ไม่ขับรถไม่ได้ เขาก็จะจ้าง คนอื่นค่ะ อย่างเช่น ป้านิดก็เคยเห็น ที่มีคนให้ เพื่อนชาวเอเชียคือฟิลิปปินส์นะคะ พาไปโรงพยาบาล ที่ป้านิดรู้เพราะว่าป้านิดคุยกับคุยกับ ผู้หญิงฟิลิปปินส์คนนั้นนะคะ ว่า เขาเนี่ยดูแล คุณตาคนนี้อยู่ เพราะว่าไม่มีใครดูแลเลย นั่นก็หมายถึงว่าคุณตาจะต้องมีบำนาญเพื่อที่จะจ้างนะคะ เขาเขาคงไม่ไม่ไม่ไปฟรีๆไม่ให้ไปส่งไปรับฟรีๆไม่ให้ดูแลฟรีๆนะคะ แล้วคนแก่ที่นี่นะคะส่วนใหญ่เลยนี่ก็คือเขาจะ อาศัยเพียงลำพังค่ะเพื่อนๆ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ก็เยอะนะคะที่ ผู้สูงวัยอาศัยเพียงลำพังเยอะมากค่ะ แล้ว เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เรียกรถพยาบาลค่ะ โทรหา ตำรวจเพื่อที่จะเรียกรถพยาบาล แต่ถ้าหากว่าใครที่ คนแก่ที่อาศัยอยู่ด้วยกันสองตายายอะไรแบบนี้นะคะเขา เขาก็แก่ไปด้วยกันจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ มีบำนาญน่ะเนาะสมัยก่อนนี่บำนาญยังดีอยู่นะคะ คือคือคนแก่ที่นี่น่าสงสารนะคะเพื่อนๆ อ่า เราคงเคยเห็นที่บ้านเราแหละเนาะ คนแก่ที่ลูกเต้าเข้าไปทำงานในกรุงเทพอะไรแบบเนี้ย เข้าไปทำงานในเมืองใหญ่อะไรแบบนี้ ก็จะเป็นในทำนองนั้นนะคะแต่ว่า ตรงนี้ คือคือถามว่าเขาเหงาไหมบางคนนี่เขาไม่ออกจากบ้านเลยป้านิดก็ยังก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะสำหรับคนที่เขาทำงานเสียภาษีมาตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวนะคะสำหรับผู้สูงวัยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆ
อ่า ก็ก็ยังโอเคอยู่นะคะยุคนี้ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าป้านิดจะเล่าสู่ฟังเกี่ยวกับ เรื่อง คุณภาพ ชีวิตคนอเมริกันดีจริงหรือตอนที่สองค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าอนาคต เด็กรุ่นใหม่ ก็จะไม่มีบำนาญแล้วค่ะเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ชวนเล่าชวนคุยจากป้านิด ป้านิดฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อนใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามารับชมช่องป้านิดเมียฝรั่งอเมริกาป้านิดก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม ให้ป้านิดด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมป้านิดออกอากาศคลิป ทุกวัน สองเวลาหกโมงเช้ากับหกโมงเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บาย